สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการนะครับ config เจ้าตัว Project React นะครับ ให้สามารถ Import แบบ Alias ได้ ซึ่งคำว่า Import แบบ Alias Import ยังไง มาดูกันนะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยผมจะทำการเปิดโปรเจกต์ที่ผมทำขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผมก็ทำการนำขึ้น GitHub แล้วนะครับ ก็ตัวลิงก์นะฮะของ Source Code เนี่ยนะครับสามารถไปดูใต้ YouTube Description นะครับได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมจะทำการไปที่ตัว component นะครับที่เป็นแอป component <coughs> นะครับคำว่า alias ก็คือเราสามารถทำการระบุเป็นลักษณะชื่อเนี่ยเป็นตัวชื่อเนี่ยนะครับแทนที่จะเป็นลักษณะเขาเรียกว่าการ การ dot ซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจเจอปัญหาว่าถ้าเกิดเรา dot เนี่ยมันจะมีแบบชั้นในหลายชั้นมันก็จะเป็น dot dot slash dot dot ซึ่งบางทีมันจะงงว่ามันอยู่ผ่านไหนกันแน่ แต่ถ้าเกิดเราบังคับว่าให้เริ่มต้นที่ root เลยเนี่ยมันจะง่ายกว่า ซึ่งถ้าเกิดเราเขียน index dot J S เนี่ยตรงนี้มันจะ config มาให้เราอัตโนมัติเลย แต่ถ้าเกิดเป็น React.js เนี่ยเราจะต้องทำการลง library เพิ่ม แล้วก็ config เองนะครับ เพื่อมันรองรับการ import แบบที่เป็นลักษณะ array แบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการระบุว่าให้ตัวเนี้ยมันแทนตัว src เลย ตัวนี้คือแทนเหมือนตัว root เลย ซึ่งในเบื้องต้นนะครับ ผมได้ทำการ new project มาเรียบร้อยแล้ว นะครับด้วยคำสั่งตรงนี้ ซึ่งคำสั่งตรงนี้เนี่ยนะครับเราสามารถไปดูในตัวไฟล์ readme ได้นะครับ โปรเจกต์ที่ผมนำขึ้น Git เนี่ย ผมจะมีการสร้างไฟล์ชื่อ readme dot txt แล้วก็บอก step นะครับว่าเรา new project นี้นะ ขึ้น <coughs> มาก่อนนะครับ ผมเลือก project template แบบ Typescript นะครับ ก็หลังนั้นผมก็ทำการติดตั้ง library ซึ่งตรงขั้นตอนตรงนี้นะฮะ ผมก็เขาเรียกว่าได้ทำการ new project ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ cd เข้าไปในโปรเจกต์นี้นะครับ ซึ่งโปรเจกต์ผมจะตั้งชื่อว่ารู้สึกจะเป็นคำว่า cm react นะครับแล้วก็ alias นะครับ example นะผมเข้าไปแล้วผมก็ทำการเขาเรียกว่า copy เจ้าตัวเนี้ยนะครับ มาทำการ add เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็คือมาผมจะทำการเปิดโฟลเดอร์นี้ขึ้นมา คราวนี้ก่อนที่ผมจะเริ่มซัดนะครับว่า เราจะต้องมีการ config อะไรกันบ้างนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อจะเป็นเขาเรียกว่าแรงสนับสนุนช่องของผมนะครับ ถ้าเกิดคนไหนสนใจหลักสูตรนะครับพวกการเรียนเขียนโปรแกรมนะครับ ทั้งแบบที่เขาเรียกสอนสด แล้วก็สอนผ่านซูมนะครับ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ ที่เว็บไซต์นะครับ codemobiles นะครับ codemobiles dot com นะครับ มีทั้ง Video online แล้วก็ทั้งสอนสดนะครับ โอเค แล้วก็ onsite ก็มีนะครับ เอาละนะครับ ก็กลับมาที่ตรงตัวเวิร์กช็อปกัน ผมจะทำการเปิดเวิร์กช็อปนี้นะครับบน วี เอส Code ใช้คำสั่งชื่อว่า code แล้วก็ dot นะครับ ก็ <coughs> จากนั้นผมขออนุญาตที่จะเตรียมก๊อปเจ้าตัวไฟล์ readme นะครับ ตรงนี้นะครับ ไปใส่ไว้ในโปรเจกต์นี้จะได้ดูโผล่ง่ายๆ เอาละผมจะทำการ stop ตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ทำการเปิด terminal แล้วก็เบื้องต้นเลยนะครับ เราจะทำการจำลองสถานการณ์ที่เราต้องมีการ import หรือมีการอ้างนะครับผมจะมาที่ src ตรงนี้จะมี root component ที่ชื่อนี้อยู่นะครับ คราวนี้เมื่อเราต้องการจะเขาเรียกว่าสร้างอีก component หนึ่งขึ้นมาแล้วกันนะครับ ที่อาจจะอยู่ในโฟลเดอร์ชื่อ pages แล้วกันนะครับ ก็สร้างเป็น pages แล้วก็อาจจะมีการสร้าง component ย่อยขึ้นมาชื่อว่า home นะครับแล้วก็ page dot tsx นะครับโอเคไหมแล้วก็ในกรณีถ้าเกิดผมต้องการจะเขาเรียกว่า import เจ้าตัว component นี้ทำยังไงนะครับ ก็ผมก็ทำการพิมพ์คำว่า tsrfc นะครับ อันนี้จะเป็นตัว shortcut ในการ generate นะครับ เจ้าตัว React snippet ให้เรานะครับ ก็หรือจะ copy ไปวางเลยก็ได้นะครับ ผมก็จะทำการกลับมาที่ตรง app dot tsx แล้วก็ทำการเขาเรียกว่าลองเรียก component ที่อยู่ในหน้า home page ดูนะครับ ก็ผมก็จะง่ายๆแล้วกันนะครับ ของเดิมเนี่ย ขออนุญาตรันก่อนว่าของเดิมเป็นยังไงอืม <coughs> ของเดิมเนี่ยก็น่าจะเป็น default template ของเขานะครับ ผมจะขออนุญาตทำการลบตรงนี้ทิ้งให้หมดนะครับปึ๊บ return แล้วก็พิมพ์ก็ return เข้าไปนะครับนะครับ return เข้าไปปุ๊บนะครับ แล้วก็ใส่บล็อกนี้นะครับ แล้วก็อ้างถึง component ที่ชื่อว่า home page ของเราเข้าไป จะเห็นว่ามันจะใช้เป็น dot นี้ถูกต้องไหมแต่ถ้าเกิดมันแบบอยู่ภายใต้ตัวคลาสลูกอีกทีเนี่ย ตอนนี้จะเริ่มลำบาก มันจะต้องเป็น dot dot แล้วก็อ้างถอยหลังนะครับก็ <coughs> นะครับ เบื้องต้นเนี่ยอาจจะไม่เห็นภาพ ผมจะลองทำการสร้าง component สักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะสร้างโฟลเดอร์ชื่อว่า component นะครับปึ๊บ component อย่างนี้นะนะครับแล้วก็อาจจะตั้งนะครับชื่อไฟล์ไฟล์หนึ่งชื่อว่า header แล้วกัน .tsx นะครับ แล้วก็ใส่ tf อ่าแล้วก็ตามนี่คราวนี้ผมก็จะนึกภาพว่าในเพจผมเนี่ยต้องการจะอ้างถึง header ทำยังไงล่ะนะครับ ผมก็จะต้องขออนุญาตที่จะหุ้มแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็บล็อกนี้แล้วก็บอกว่าฉันต้องการจะอ้าง header นะ header นะครับจะเห็นว่ามันจะเป็น dot ๆเนี่ยบางทีมันจะงงไงเราต้องการจะอ้างจาก root เลยทำยังไงนะครับ อันนี้ผมจะขออนุญาตเขียนเข้าไปเป็นง่ายๆก่อนว่ามันคือ home page นะครับเอาละ <coughs> บางทีเราต้องการถูกให้ทุกอันเนี่ยมันเริ่มต้นจากเขาเรียกว่า src ก็คืออาจจะต้องการให้มันเป็นลักษณะ import แบบนี้ครับ ก็คือ assign นะครับ slash แล้วก็ตามด้วยคำว่า component อย่างนี้เลย ก็คือพูดง่ายๆให้มองว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเริ่มต้นที่ src เลย จะเห็นว่ามัน error เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้ทำการติดตั้งให้มันรองรับนะครับ เราจะ ทำการ import แบบนี้เรียกว่า alias นะครับ เอาล่ะ ซึ่งเราจะเริ่มกันนะครับ ก็ ขั้นตอนนะครับทำยังไง ก็มาที่ readme ครับ เราทำสองขั้นตอนนี้ไปแล้ว new project กับ add package แล้วเราทำการสร้างไฟล์ไฟล์หนึ่งขึ้นมาคือ create ไฟล์ไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ ซึ่ง create ที่ข้างนอกนะครับ ด้านนอกเลยก็ copy นะฮะ แล้วก็ new ไฟล์แบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ copy code ที่ใช้ในการ config ผมไปเลยนะครับ วางเข้าไป โอเคนะ อันนี้คือการกำหนด alias นะครับ ว่าชื่อนี้จะ map กับโฟลเดอร์ root ที่ชื่อ src นั่นเองนะครับ นั้นต่อนะครับ เราทำการแก้ไขนะครับ ในกรณีคุณเขียนเป็น Typescript นะครับ ต้องทำการไปที่ไฟล์ชื่อว่า Typescript แล้วก็เพิ่มโค้ดชุดนี้เข้าไปนะครับ ปึ๊บ Typescript ก็เพิ่มไปตรงนี้ครับ ปึ๊บ อันนี้นะครับให้จำไว้ว่าการเพิ่มตรงนี้เนี่ยนะครับ คุณจะต้องมีการเขาเรียกอัปเดต อ่านี่รู้สึกว่าจะเกินมาตัวหนึ่งตรงนี้นะครับ โอเค คอมมา อ่า เกินไหมโทษทีเนี่ย เอาใหม่ก่อนนะครับ โอเค ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่า น่าถูกอยู่แล้ว นะครับ โอเค ผมคอมมาก่อนนะ ปุ๊บ นะเพิ่มนี้เข้าไปนะครับ อ่า อันนี้มันไม่ยอมจัด format ให้ ขออนุญาตจัด format นิดนึงนะครับ จะได้ดูว่าไม่งง โอเค ก็ผมเพิ่มโค้ดชุดนี้เข้าไป อันนี้ต้องจำว่าเวลาคุณทำการเขาเรียกว่า new folder ขึ้นใหม่ คุณต้องทำการมา register ตรงนี้นะครับ โดยการบอกว่า เฮ้ย นะครับ โฟลเดอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เขาเรียกว่า ขึ้นต้นได้ตรงนี้ใกล้เป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดคุณมี sub folder ชื่อว่า component แบบนี้ขึ้นมานะก็บอกว่าตัวนี้นะครับ ก็จะ map เทียบเท่ากับตรงนี้ อันนี้คือตัวที่คุณจะ map ว่าคุณจะพิมพ์อย่างนี้เข้าไป แล้วเทียบเท่ากับ physical folder แบบนี้ ซึ่งในเคสนี้ผมไม่มีโฟลเดอร์ที่เป็นฟีเจอร์นะครับ ไม่มี hook ไม่มี type นะครับ ถ้าเกิดผมแบบวันดีคืนดีผมบอกเฮ้ยผมจะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า type ขึ้นมา ถูกไหมครับ ผมลองทำอย่างนี้นะ type นะครับ หรือโมเดลก็ได้เป็นโมเดลถูกไหมฮะ ผมก็ต้องทำการกลับที่นะครับ แล้วก็ทำการใส่เนี่ยเป็นคำว่า โมเดลนะครับเพื่อ map แล้วก็อันนี้คือการ map นะครับกับตรงนี้ รู้สึก component ตรงนี้ผมจะไม่มี s นะครับ แต่ตรงนี้มี s อ่ะผมก็จะลบนี้ทิ้งนะครับ เพื่อมาสอดคล้องกัน โอเคไหมครับ อันนี้ก็สอดคล้องกัน component นะครับ ให้มันสอดคล้องกันเอาเป็นอันเสร็จละ ตรงนี้ก็นะครับก็จะเป็นทรงแบบนี้นะครับ ก็คือ base แล้วก็ path คราวนี้เราก็จะมาดูต่อครับว่าที่ readme ทำอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะต้องอัปเดตนะครับไอตัว package.json ตัวสคริปต์นะครับ ให้เปลี่ยนมาเป็น run แบบนี้แทนจะ copy นะฮะ แล้วก็ไปที่ package.json ครับจากนั้นเนี่ยมองหา part เป็นสคริปต์ของเดิมเป็นอย่างนี้ถูกปะให้เปลี่ยนเป็นอย่างนี้แทนนะครับ โอเคนะนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนจากของเดิมเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นอย่างนี้นะเป็นเป็นแบบสคริปต์ให้เป็นตัวนี้แทน ก็เซฟครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทำการ stop ก่อน แล้วก็ทำการเขาเรียกว่า run อีกรอบหนึ่งครับ เราจะลองกลับไปที่ตรง home page นะครับ จากที่เมื่อก่อนเราเรียกแบบนี้นะฮะ เราจะเรียกแบบนี้ดู คือไอ้อย่างนี้ก็ยังคงเรียกได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะเรียกแบบที่ผ่าน alias นะครับก็นี้ก็จะได้ละ มาดูว่าได้ไหม ก็จะเห็นว่าไม่ error ละ แล้วเวลาคุณพิมพ์เนี่ยก็จะมี auto completion ด้วยนะครับ เห็นปะนะครับ auto completion ตรงนี้ก็คือขึ้นจากใน list ที่คุณทำการ config อยู่ในตัว tsconfig.json นั่นเองนะครับ อันนี้ก็มาดูผลลัพธ์กันนะฮะ อันนี้เราก็คงจะต้องไปที่ตรง app.tsx นะครับ แล้วก็โอเค อันนี้เรียก home page นะ ก็ผมทำการมาที่นี่นะครับ localhost สามพัน ก็จะว่า header เราก็สามารถดึงมาได้ home page ก็สามารถดึงมาได้นะครับ ตามโค้ดที่มีการอ้างนะ header ก่อนแล้วค่อยเป็นคำว่า home page เอาละในคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เกี่ยวกับการเขาเรียกว่าติดตั้งเจ้าตัว Alias Import นะครับ เข้าไปที่ชื่อว่า Craco นะครับ มันจะชื่อว่า Craco ตัวอะไรนะ Craco นะครับ โอเค ถ้าเกิดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ถึงอย่างที่บอกนะครับ เข้ามาอุดหนุนหลักสูตรผมหน่อยแล้วกันนะครับ ที่เว็บไซต์นะครับ codemobiles dot com ขอบคุณครับ สวัสดีครับ